ผู้เขียนบทคุณแดงศัลยาออกมาว่าเราว่าแบบละครเรื่องนี้มันทำให้แบบเขาเสียใจมากอะไรเงี้ยส่วนตัวเราที่เราเป็นนางเอกเรารู้สึกไงบ้างคะ
อืมคือเราเป็นนางเอก
เราก็ทำหน้าที่ของเราเนาะ
อืม
ค่ะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาว่าอะไรค่ะก็เรา
ค่ะ จริง
ก็มีหน้าที่เล่นไปตามบทบาทแล้วก็
เออ
ตามที่ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดแล้วก็ทางทีมเราเหมือนกับว่าเราคุยกันเราดีไซน์กันไปอะไรเงี้ยค่ะ
ชมได้เห็นที่คุณแดงออกมาพูดไหมคะที่
ที่ป้าแดงเขียนใช่
อา
ป้าแดง
ไหมคะ มีคนส่งมาให้ดูเหมือนกันค่ะ
เออ เราเสีย self หรือเสียใจอะไรนิดหนึ่งไหมอะ
ก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่
อืม
part อะไรที่ มันอยู่ในความรับผิดชอบของเราแต่เราพูดนี้เราเหมือนพูดเหมือนปัดรับความรับผิดชอบเลย แต่ก็เป็นมันเนาะไม่ใช่เรื่องของเด็กอะ
เออ
แต่ในส่วนการแสดงเราก็เต็มที่
จริง
เราก็เต็มที่ของเราอะค่ะ
จริงก่อนนั้น
คือจริงๆก็ถ่ายทำไปได้ ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็มีการพักแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไป
ค่ะ
ก็บอกแต่ชมไม่คิดอะไรไงเพราะว่าส่วนตัวเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นที่
เออ อืมอืม
ต้องมาทำแบบนี้กันอะไรเงี้ย
อืม
คือส่วนตัวก็รู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าอย่าไปคิดมากเลย
ต่อกัน
อืม
ไม่ได้สคริปต์
ข้าม
คือเข้าใจคือเข้าใจเจตนาว่าเขาอาจจะไม่ได้
ข้าม
ไม่ได้เจตนาว่าเรา
เจตนาไม่ดีอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้
อืม
ยังนะยังไม่ได้มีจริงๆชมก็ไม่แน่ใจเรื่องตลาดที่จีนสักเท่าไหร่นะว่านักแสดงไทยนี่มันอะไรวันก่อนพี่ป้องมาอ่านสามแซ่บชมก็ลองถามเขาเอ้ยพวกนี้เขารู้จักเราได้ยังไง <laughs> งงเลยเขาบอกว่าที่นู่นมันจะ มีช่องที่แบบว่าเหมือนซื้อละครของพวกเราไปฉายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าก็นั่นแหละก็จีนมันใหญ่มากอะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราแบบ
อืม อืม
โด่งดังอะไรมากมายเพราะว่าเทียบกับประชากรเขาแล้วมันแบบอุ้ยแบบ
อืม
นะ
ถ้าเกิดมีติดต่อมานี่ชิม
ก็คงต้องดูบริบทโดยรวมอะค่ะว่ามันยังไงเวลามันลงตัวไหมยังไงเพราะยังไงทางนี้มันก็ต้องเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหม
อย่างงานละครไม่มีอีเวนต์มีติดต่อให้ไปโชว์ตัวที่นู่นบ้างไหมคะ
ยัง
อืม
อุ้ยยังไม่ถึงขั้นแบบพี่ป้องอะไรเงี้ย
เออ
อันนั้นเขาแบบว่าจริงๆตัวจริงตัวจริง
เออ
ถ้าเป็นงานหนังงานละครอะไรเงี้ยยังไม่ขนาดนั้นค่ะ
มีคนแซวว่าแบบตอนนี้เดินพรมแดงชิลแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดินชิลไม่เก่งแล้ว
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ผ่านสนามมากเลยคือทุกๆครั้งก็ยังตื่นเต้น
อ่า ค่ะ
ชมคุยกับอย่างดาราที่เขาดังๆกว่าเรามากๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกทุกๆครั้งที่เขาอยู่บนพรมแดงเขาก็ตื่นเต้นเสมออะไรเงี้ยมันจะมีสปิริตอะไรบางอย่างของมันอะไรเงี้ยที่แบบมันทำให้เราแบบ
อืม อืม
นะตื่นตัว
อืมต่อจากแมตช์นี้นี่อ่ะไปงานไหนต่อคะ
ประเทศอะไร
ต่อจากแมตช์นี้แหละค่ะหมายถึง fashion week นี่ใช่ไหมคะคือยังไงชมว่าคือทุกๆปีอย่างน้อยคือชมต้องไป2
ใช่
season อยู่แล้วเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาที่ชมต้องทำเพราะชมเซ็นไว้กับทาง
อืม
L'Officiel อะค่ะก็คล้ายๆกึ่งๆว่าเราเป็น ambassador ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยโดยที่เบนก็สปอนเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มีเวลาสวีทเนาะ
ก็มี ไม่เป็นไรเขาบอกทำไปก่อนทำไปก่อน
เออ
เออ